ซึ่งซึ่งเป็นคำถามที่ ไม่ใช่คำถาม เล่นๆแต่เป็นคำถามที่เหมือนอยากจะได้คำตอบ ก็คือว่า เหลือเวลาอีกไม่นานเนี่ยจะมีการเลือกตั้งไหม นะ และจะยึดอำนาจไหมคำถาม เป็นคำถามนะครับ ครับก็วันนี้ทาง เราภาพที่เราเห็นก่อนนะ เมื่อเช้ากกต.ก็บอกแล้วถ้า เราจะไปหวังว่าเขาจะยุบสภาเลยเราเดินตามปกติเนี่ย เดือนเมษาก็จะมีการเลือกตั้ง นะครับก็ไม่นาน การเลือกตั้ง สำหรับเมื่อเช้าถ้าเราฟัง กกต.พูดเนี่ย คือระเบียบเขาเนี่ยไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง นะ พวกเราจะทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะโดยเฉพาะ
ประชุมอยู่นะ
บริบทหรือวัฒนธรรม ในสามจังหวัดเนี่ย เราจะทำอะไรแทบไม่ได้เลยเพราะว่าสสแต่ละคนวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปงาน ห้างานสิบงานถ้าเกิด ในแต่ละงานเนี่ยเป็นวัฒนธรรมว่าถ้าเจอเขาก็ต้องเชียร์คนเป็นสสนะ หรือเราไปพลาดอะไรเนี่ย เหมือนระเบียบกกต.เนี่ย เอาไว้ใช้ สำหรับ คนที่ทำตามระเบียบนะแต่ถ้าคนไม่ทำตามระเบียบเขาก็ถือเป็นข้อยกเว้น ผม อยากให้พวกเราได้มองย้อนไปปีหกสอง พรรคประชาชาติเกิดมาเพื่อสร้างสันติภาพ เราเป็นนักสร้างสันติภาพ เราต้องการให้สันติภาพเกิดขึ้น ความรอดพ้น
ฮัลโหล
เราต้องอยู่ให้ได้นะ
กิมาตี
แล้วสิ่งที่พรรคประชาชาติ
กิมามา
เราก็ได้เดินทางมา
ตัวตัว semua
ถึงสี่ปี
satu
สิ่งที่เราจะทำต่อไป
di sini.
ก็คือ ความยั่งยืน ของพรรค ความยั่งยืนของพรรคก็คือ
Kena
เราจะต้อง เป็น พรรคการเมือง และเป็นที่มาแก้ปัญหา สำคัญของชาติ นะ เราไม่ต้องการเป็นพรรค ดาวเคราะห์ของใคร เราต้องการที่จะ เอาสติปัญญา เอาความรู้ความสามารถ
Jalan orang je.
โดยเฉพาะของท่านหัวหน้าพรรค ท่านมีประสบการณ์ เป็นประธานสภาผู้แทน เป็นรัฐมนตรีคมนาคม
Hello.
เป็นรัฐมนตรีมหาดไทย เป็นรัฐมนตรีเกษตร เป็นรัฐมนตรีศึกษา
Duduk jual nasi.
เป็นรองนายก แล้ว
การเปิด
เป็น ในระยะยาวนี่ในภาพแค่ ภาพแค่ทางการเมือง แต่ที่ เป็นสำคัญคือเป็นตัวอาจารย์วันนอร์ ที่การเป็นผู้ให้
เกี่ยวได้
ที่ไม่หวังผลตอบแทน อันนี้คือ คือจุดเริ่มต้นของพรรคของเรา วันนี้เวลาก็คงไม่มากนักนะ คือ ผมก็บอกกับผู้จัดว่าการจัดครั้งนี้ ไม่ได้มาฟังหัวหน้าพรรค ไม่ได้มาฟังเลขา หรือไม่ได้มาฟังอาจารย์ทั้งหมด
ที่นี่ที่
คนที่รู้ปัญหาดี คนที่ จะทำนโยบายสาธารณะทางการเมือง นโยบายสาธารณะทางการเมืองเดี๋ยวท่านอาจารย์สิริพันธ์คงพูด ก็คือเป็นนโยบาย ของประชาชน การนโยบายสาธารณะเนี่ย สิ่งที่ถ้าเราเป็นรัฐบาลหรือเป็นรัฐเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่รัฐ จะทำอะไร ไม่ใช่สิ่งที่รัฐควรจะทำอะไรเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่ รัฐ ต้องไม่ทำอะไร แต่เป็นสิ่งที่รัฐควรไม่ทำอะไร พรรคประชาชาติได้แสดงจุดยืน นะในสิ่งที่รัฐ ต้องไม่ทำอะไรเช่น ออกกฎหมายยังไงที่ให้กัญชาซึ่งทั้งโลกเนี่ยเป็นยาเสพติดไปเขียนนิยามมาตราสามไม่เป็นยาเสพติดอย่างเงี้ย เราไปดูรายชื่อก็มีพรรคเดียวอะ ที่ยืน ไม่เห็นด้วย นะมี อย่างน้อยหกคนแล้วก็มีพี่สุรินทร์ปาลาเล่อีกคนหนึ่ง แต่สสทั้งหมดเนี่ยเห็นด้วยเพราะแค่จั่วมาตราสามเนี่ยก็บอกว่ากัญชากัญชงไม่เป็นยาเสพติด ผมลองโทรไปถามเลขาปปส เขาบอกทั้งโลกเนี่ย ถ้าเขียนประกาศไม่เป็นยาเสพติดเนี่ยไม่มีแต่เขาจะเช็คเกาหลีเหนือก่อนว่ามีหรือไม่ อเมริกาแคนาดา เขาก็ไม่ประกาศทันทีว่า กัญชาไม่เป็นยาเสพติดนะเขาเพียงแต่มีบทว่าถ้าการจะใช้กัญชาก็มีกฎแค่ไหนของเราไม่มีอะไรเลยนี่ก็คือ การเป็นรัฐบาลต้องไม่ทำอะไรเพราะการทำอะไรที่ เป็นการทำลาย มนุษย์นะเป็นทำลายสุขภาพ หรือการเป็นการ ทำลายอนาคตนะเพราะพรรคประชาชาติเมื่อเช้าถ้าอาจารย์วันนอร์ได้อ่าน ผมเอาตอนทำนโยบาย ผมก็เอานโยบายของเราเนี่ย เอาอุดมการณ์ของพรรคเราเนี่ย ไปให้นักปราชญ์หลายคนในจำนวนนั้นมีอาจารย์ธเนศ อาภรณ์สุวรรณอาจารย์อาจจะเคยรู้จักนะ ผมก็บอกว่าท่านอาจารย์ดูที่ว่า อุดมการณ์ เก้าข้อเนี่ย อาจารย์ธเนศชอบอุดมการณ์ข้อไหน นะ อาจารย์ธเนศใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะฮะ เพราะว่าแกก็บอกแกชอบข้อหกนะผมมาดูอีกทีแล้วว่าข้อหกคืออะไรนะ ข้อหกที่อาจารย์ธเนศชอบที่สุดเนี่ย เขาบอกอุดมการณ์เดี๋ยวฝากให้ใครเอานโยบายให้ท่านอาจารย์ทั้งสองหน่อยนะฮะ ข้อหกเนี่ยเขาบอกว่า พรรคประชาชาติเชื่อว่ามนุษย์ทุกคน มีคุณค่า และมีศักยภาพ มนุษย์จึงเป็นเป้าหมายหลักที่จะต้องได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสม คือท่านบอกว่านี่ยิ่งกับประชาธิปไตย เพราะว่า ท่านบอกว่านี่คือคือคุณค่าของมนุษย์เนี่ย มีความสำคัญ แล้ว อย่างเหมาะสมทั่วถึงอิสระ เพื่อจะเป็นทรัพยากรสำคัญในการพัฒนาประเทศ และสังคมโลก นี่คือทางออกของประเทศ คือถ้าเราทำให้ พี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ย ได้ เราเห็นว่าเขาเป็นคนมีคุณค่ามีความสำคัญเนี่ย อันนี้คืออุดมการณ์สูงสุดนะ นี่ท่านอาจารย์ธเนศนะส่วนอาจารย์สิริพันธ์อาจจะเป็นข้ออื่นก็ได้นะ นี่นี่คือยกตัวอย่าง แล้ว ต้องขอบคุณท่านอาจารย์วันนอร์อาจารย์สุรพลและหลายคนนะฮะ ในการทำนโยบายพรรคเนี่ย มีบางวงเนี่ยเป็นพระสงฆ์นะ เรายังเขียนในกลุ่มพระสงฆ์เมื่อกี้ให้ดรสมบัติดูนะเพราะว่า ในสามจังหวัดเนี่ย ประชาชนทุกคนในสามจังหวัด ยืนหยัดมาถึงวันนี้ บนความขัดแย้ง บนความไม่เข้าใจ บนความสูญเสีย ต่อชีวิตไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ดังนั้น การทำนโยบายของพรรคเนี่ย เราต้องการที่บอกไว้สามส่วนก็คือ พรรคจะเป็นพรรคที่สร้างสันติภาพ แล้วความความรอดพ้น ของมนุษย์ทุกคน สุดท้าย ก็จะนำไปสู่ ความยั่งยืน ถ้าเป็นพี่น้องมุสลิมก็อาจจะเป็นความจำนนต่อพระเจ้าคือจำนนต่อสิ่งที่ดี นะ นี่ก็คือเป็นนโยบายซึ่ง มีอย่างที่ไหนนโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ย เรายังมีสวนดุซงอยู่ในเกษตรกรเลยนะเมื่อกี้ให้อาจารย์สมบัติดู เรามี พี่น้องพุทธ ที่ต้องพัฒนาภิกษุสามเณรพี่น้องมุสลิมไปฮัจญ์ มีร้านอาหารต้มยำ ที่เป็นศักยภาพสำคัญอยู่ในนโยบาย อันนี้ก็ฝากท่านผู้สมัคร ท่านผู้ช่วยนะครับเพราะอันนี้เดี๋ยว ดอกเตอร์แมรี่จะมา ใช้เป็นการบ้านว่า ผมยังไม่รู้โจทย์ดอกเตอร์นะว่าจะออกมายังไงนะครับ นี่นี่ก็อยากจะเรียนท่านอาจารย์ผมได้เจอกันทั้งสองท่านซึ่งผมเป็นแฟนคลับทั้งสองท่านนะฮะก็ดูอาจารย์สิริพันธ์จากทีวี <laughs> เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์แสดงความเห็นเนี่ย มันตรงกับใจนักประชาธิปไตยนะตรงกับใจนักประชาธิปไตย ก็ วันนี้ถ้าเป็นไปได้ อาจจะ ขออนุญาตอาจจะไม่เป็นการเสวนา ให้ ส่งมอบให้อาจารย์สิริพันธ์ ได้พูดในสิ่งที่อยากพูดแต่ก็อยากว่า อยากมองภาพพรรคประชาชาติ มองการเมือง มองคำแนะนำให้พรรคประชาชาติเนี่ย ควรจะไปอย่างไรนะ ส่วนดอกเตอร์แมรี่นี่ต้องอยู่สองวันนะก็ทำยังไงจะ ให้ คือเราบอกว่า มนุษย์ทุกคนมีคุณค่าคนที่อยู่ในนี้มีคุณค่าเลยคุณค่าอย่างยิ่งเพราะว่าเขาต้องไปทำให้ประชาชน และมีศักยภาพ เราจะเอาคุณค่ากับศักยภาพของ สมาชิกที่นั่งอยู่ในนี้ มาทำอย่างไรจะให้ สิบห้าเขตเนี่ย ขอเขตละ ห้าหมื่น คะแนนเมื่อกี้กกต.บอกว่าแพ้ชนะอยู่ที่บัตรในหีบก็เราหนีไม่พ้นว่าก่อนที่จะไปเลือกตั้งเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเอานโยบาย เอาสิ่งเหล่านี้ ไปพูดกับประชาชนส่วนหนึ่งนะครับก็ผมขอ ลำดับแค่นี้นะ ก็ในเบื้องต้นอาจจะให้สองท่านพูดคนละหนึ่งนาทีก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ให้อาจารย์สิริพันธ์ บรรยายนะครับ ขอเชิญอาจารย์นะ
พูดหนึ่งนาทีค่ะ
แนะนำตัว
แนะนำตัวค่ะ สิริพันธ์นกสวนสวัสดีนะคะ สวัสดีเป็นนามสกุลค่ะ นกสวนเป็นชื่อกลางก็สวัสดี ใช้มุกนี้กับเด็กๆค่ะ
สั้นมากค่ะอาจารย์คิดว่าน้อยกว่าหนึ่งนาที ค่ะก็แมรี่นะคะ เอ่ออยู่มูลนิธิฟริชเนามันซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่หวังผลกำไรนะคะท่าน ท่านหัวหน้าพรรครู้จักดีนะคะบอกว่าเป็นเอ่อองค์กรที่สนับสนุนให้กับทางรัฐสภานะคะเอ่อได้ไปศึกษาดูงานนะคะในในระยะเวลาหลายๆปีที่ผ่านมา ก็วันนี้ขอบคุณนะคะแล้วก็ดีใจที่มาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคประชาชาติในการทำนโยบายนะคะของทั้ง ผู้ลงสมัครนะคะแล้วก็ ผู้บริหารทุกคนค่ะ
เบื้องต้นอยากจะเรียนเชิญท่านอาจารย์นะครับ เดี๋ยวถ้าญาติผมจะขอไปนั่งข้างล่างเปิดได้จดด้วยนะครับ ได้ได้เดี๋ยวท่านได้ได้ โอเค ได้เดี๋ยวนั่งข้างบนก็ได้
จะได้เหมือนเสวนาค่ะ ต้องต้องเรียนอย่างนี้ค่ะต้องขอบขอบพระคุณมากนะคะที่ให้มามีโอกาสมีส่วนร่วมในงานวันนี้นะคะแล้วก็ เห็นความกระตือรือร้นแล้วก็รู้สึกดีใจคือต้องต้องเรียนแบบนี้ค่ะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าพรรคขนาดเล็กขนาดกลางเป็นพรรคที่มีความสำคัญในระบอบประชาธิปไตยนะคะคือเราคิดว่าเป็นพรรคที่เป็นกระดูกสันหลังที่สำคัญน่ะคือถ้าไม่มีมีแต่พรรคใหญ่ๆมันก็จะมีปัญหานะดูอย่างอเมริกาเนี่ยทั้งประเทศใหญ่มากมีแค่สองพรรค ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีนะคะหรืออังกฤษเองที่เคยมีระบบสองพรรคตอนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าระบบ two plus party คือหมายความว่ามีสองพรรคกว่าก็จะเห็นว่าประชาชนเนี่ยพอมีแค่สองพรรคเนี่ยทางเลือกมันน้อยนะคะดังนั้นการเป็นพรรคของเราแบบนี้เนี่ยอยากจะ ขอแสดงความชื่นชมนะคะนี่เป็นเหตุผลหลักเลยคือจริงๆเราก็มีหลายพรรคที่ชวนชวนไปแต่ก็ตกปากรับคำท่านเลขานะคะแต่จริงๆต้องขออนุญาตแบบนี้ว่ามาขอสัมภาษณ์ท่านเลขากับท่านวันนอร์ <laughs> แต่ว่า ไปอีท่าไหนไม่ทราบกลับมาเป็นต้องมาเป็นคนพูดให้ฟังวันนี้แต่ก็ด้วยความยินดีอย่างมากนะคะ ขอเริ่มแบบนี้ค่ะขอแสดงความยินดีนะคะกับพรรคประชาชาติในฐานะที่เป็นพรรคน้องใหม่ ลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านทำผลงานได้น่าประทับใจมากนะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน โดยประมาณใช่ไหมคะ หก สสเขต หนึ่ง สสบัญชีรายชื่อนะคะและที่สำคัญเนี่ยพอเข้าไปค้นจะพบว่ามีอย่างน้อย สองสาม เขตเลยที่แม้แม้จะไม่ได้ชนะเลือกตั้งในระดับเขตแต่คะแนนอันดับสองเนี่ยสูงมากนะคะอย่างเช่นปัตตานีเขตสอง ภูมิใจไทยชนะไปด้วยคะแนน ยี่สิบจุดเจ็ดสาม แต่ประชาชาติได้ ยี่สิบจุดสองสอง ห่างกันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นนี่คือกำลังใจที่จะสู้ต่อแล้วมันชี้ให้เห็นว่าครั้งหน้าเนี่ยนะคะถ้าทำดีๆปัตตานีเขตสองน่าจะมาได้นะคะ ค่ะ ท่านอยู่ข้างหลังนี่เอง
ขออนุญาตขออนุญาตปัตตานีเขตสองยืนหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ เจอเจอกันที่หน้าลิฟต์ตอนขึ้นมา <laughs> อีกอีกเขตหนึ่งค่ะยะลาเขตหนึ่งค่ะ ยะลาเขตหนึ่งพลังประชารัฐ ยี่สิบหกจุดแปด นะคะประชาชาติ ยี่สิบห้าจุดสี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ นะคะ ถัดมาเป็นนราธิวาสเขตหนึ่งนะคะ อาจจะห่างกันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คือพลังประชารัฐ สามสิบสอง นะคะ ประชาชาติประมาณ ยี่สิบสาม นะคะแต่นี่เป็นตัวอย่างว่าครั้งที่แล้วเรา พอพูดถึงความพร้อมอันนี้ประเมินเอาน่าจะไม่ได้พร้อมมากเท่าครั้งนี้ใช่ไหมคะเพราะเป็นพรรคน้องใหม่เลยแต่ว่าทำได้มากขนาดนั้นนะคะทีนี้ถ้าเรามองภายใต้เงื่อนไขของระบบเลือกตั้งใหม่ ซึ่งเพิ่งแก้ไปนะคะแล้วก็หวังว่าจะไม่มีอุบัติเหตุได้ขอความรู้จากท่านวันนอร์ก่อนขึ้นมาท่านวันนอร์ก็ยืนยันว่าในเรื่องของระบบเลือกตั้งเนี่ยต่อตอนนี้ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องวินิจฉัยนะคะพร้อมไปกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองแต่แนวโน้มไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะคะเพราะว่า จริงๆทั้งพระราชบัญญัติสองฉบับเนี่ย โดยเฉพาะพระราชบัญญัติการเลือกตั้งเนี่ยกกต.เป็นคนร่างมาเองนะคะพอศาลวินิจฉัยก็ต้องถามกันที่กกต.ดังนั้นไม่น่าจะมีคำวินิจฉัยที่บอกว่าขัดรัฐธรรมนูญได้นะคะถ้าเรามองกรอบนี้นะคะก็คือบัตรสองใบ สูตรหารร้อย หลายคนบอกว่าพรรคเล็กจะเสียเปรียบนะคะอันนี้คือในแง่ทฤษฎีพรรคเล็กเสียเปรียบจริงก็คือพรรคจิ๋วเดี๋ยวจะเรียกพวกนั้นว่าพรรคจิ๋วคือพรรคหนึ่งที่นั่งนะคะ แต่พรรคประชาชาติไม่ใช่พรรคจิ๋วนะคะเราเป็นพรรคเล็กแต่ใจใหญ่นะคะแล้วเราก็มีฐานชัดเจน ใจใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะว่าใน ใน นโยบายข้อห้าของท่านเนี่ยท่านบอกว่าท่านเป็นพรรคที่เน้นพหุ นิยมพหุสังคมเน้นความแตกต่างอันนี้ก็คือ อยู่ในนโยบายของท่านเลยดังนั้นเราพูดแบบนี้ไม่ได้เป็นการอวยกันเองนะคะแต่เอาจุดยืนมาพูดกันนะคะทีนี้ จุดแข็งของประชาชาติคืออะไร เวลาเรามองภายใต้กรอบของกติกาการเลือกตั้งใหม่นะคะก็คือ เราเป็นพรรคที่เน้นสสเขตมาก่อนนะคะดังนั้นภายใต้กติกาใหม่ที่ในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่แข็งของเราเนี่ยมีเขตเลือกตั้งเพิ่มขึ้นจากสิบเอ็ดเป็นสิบสองใช่ไหมคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีอยู่แล้วดังนั้นคำถามก็คือว่าหกเขตที่เราชนะมาเรารักษาไว้ อีกหกเขตเราสู้แบบ มีเป้าหมายมีหลักการมีวิธีการมียุทธศาสตร์นะคะนั่นก็คือวันนี้ที่เราจะมาคุยกันและก็ขอความรู้จากอาจารย์ดอกเตอร์แมรี่นะคะทีนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าสมมุติว่าเรา คิดง่ายๆว่าเราได้คะแนนบัญชีรายชื่อเท่าเดิมคือประมาณสี่ล้านเอ่อสี่แสนแปดนะคะถ้าสี่แสนแปดเนี่ย คิดคิดแค่นี้เนี่ยนะคะโดยหลักแล้วเนี่ยน่าจะแปลเป็นคะแนนสสบัญชีรายชื่อได้สองที่นั่ง นะคะสองที่นั่งไม่ใช่หนึ่งนะคะแต่ได้สองที่นั่ง อันนี้คือเสมอตัว หมายความว่าคะแนนเนี่ยเสมอตัว แต่ที่นั่งเนี่ยได้เพิ่มมาแล้วอีกหนึ่ง คือสสเขตหก สสบัญชีรายชื่อสอง นะคะ ขนาดเราไม่ได้ทำอะไร แต่เราเชื่อว่าเราทุกคนทำอะไรด้วยความมั่นใจ ดังนั้นเป้าเนี่ยเมื่อกี้ท่านท่านเลขาบอกว่าเอ่อสิบห้าส่งสิบห้าเขตขอห้าเขตละ ห้าหมื่น ใช่ไหมคะ ตกประมาณ แปดแสน อ่า แปดแสน นี่ก็คือประมาณสามที่นั่งอาจจะสามที่นั่งหย่อนๆสามที่นั่งกว่าด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป้านะคะ ดังนั้นขอให้คิดว่าภายใต้กติกาใหม่ เป็นประโยชน์กับเรา อันนี้ยืนยันนะคะ เป็นประโยชน์กับเรานะคะ ประการ ต่อมาเนี่ยก็คืออยากจะเน้นว่า นโยบายนะคะ ทีนี้ หัวข้อวันนี้ก็คือเป็นเรื่องนโยบายนะคะ